จะเป็นยังไงถ้าหมอยาโคมแดงเมาเมาของเรากลายเป็นฉบับ Live action หรือที่เรียกกันว่าฉบับคนแสดง ก็ต้องบอกว่าในซีซั่นแรกของหมอยาโคมแดงก็ได้รับความนิยมที่ดีอยู่แล้ว แต่พอมาซีซั่นสองดูเหมือนว่าแฟนๆจะเพิ่มขึ้น กลุ่มแฟนที่อาจจะติดใจจากอนิเมะภาคแรก แล้วก็ยังมีกลุ่มแฟนที่มาจากมังงะรวมถึงเวอร์ชันนิยายด้วยทำให้ตอนนี้เมาเมาของเราโด่งดังเป็นอย่างมาก ที่ญี่ปุ่นเองก็มีอีเวนต์เกี่ยวกับหมอยาอยู่บ่อยๆ เช่นการปล่อยโดรนที่อ่าวโตเกียว หรือเร็วๆนี้ที่ Universal ก็กำลังจะมีอีเวนต์ของหมอยาโคมแดงด้วย แล้วก็ไม่เพียงแต่ที่ญี่ปุ่นหรือที่ประเทศไทยของเรา แต่ทั่วทั้งโลกก็ให้ความสนใจกับหมอยาโคมแดง ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าถ้ามีการสร้างเวอร์ชั่นคนแสดง หรือที่เรียกว่า Live action เนี่ย จะต้องทำยังไงให้มันปังไม่แพ้กับเวอร์ชันอนิเมะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การคัดเลือกนักแสดง การออกแบบฉาก ไปจนถึงเทคนิคการเล่าเรื่อง ที่จะมีวิธีไหนบ้าง ที่จะดึงเอาเอกลักษณ์ของหมอยาโคมแดง จากอนิเมะออกมาอยู่ในเวอร์ชั่นคนแสดงได้ โดยที่ยังให้กลิ่นอายเหมือนอนิเมะเหมือนมังงะเหมือนนิยาย แต่ได้ความสนุกจากตัวแสดงที่เป็นคนจริงๆ เราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเรามาวิเคราะห์จุดเด่นของหมอยาโคมแดงก่อนว่าในเรื่องหมอยาโคมแดงเนี่ยมีจุดเด่นตรงไหนที่เป็นเสน่ห์ให้เราเนี่ยชวนติดตามกันได้ทุกสัปดาห์ แล้วจะดึงจุดเด่นตรงนี้มาสร้างเป็นเวอร์ชั่นคนแสดงได้ยังไง ก็ต้องบอกว่าหมอยาโคมแดงของเราเป็นเรื่องราวผสมผสานระหว่างการสืบสวนปริศนาและความรู้ทางการแพทย์โบราณ จนมีหลายคนเรียกมันว่าเป็นแดจังกึม ซึ่งจริงๆก็คล้ายอยู่ แต่ว่าเมาเมาไม่ได้เน้นไปทางทำอาหารอยู่ในห้องเครื่องเท่านั้นเอง นอกจากนั้นยังมีเรื่องการเมืองในวังหลวง ซึ่งการผสมผสานปริศนาการสืบสวน ความรู้ทางการแพทย์ และการเมืองในวังได้อย่างลงตัว นี่แหละทำให้หมอยาโคมแดงมีเสน่ห์อย่างมาก และเหมาะกับการดัดแปลงเป็นเวอร์ชั่นคนแสดง เหตุผลก็เพราะว่าเรื่องหมอยาโคมแดง อิงจากเรื่องราวความเป็นจริง ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไม่ได้มีพลัง เป็นเรื่องราวแบบอิงประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นในการทำเวอร์ชั่นคนแสดงก็จะอิงจากการที่ใช้วิธีทำซีรีส์จีนได้ ถัดมาคือตัวเอกที่มีเอกลักษณ์เมาเมาของเราที่ไม่ใช่นางเอกแบบทั่วๆไป สังเกตว่าเมาเมาถูกบรรยายว่าไม่ได้เป็นคนสวยงามตามแบบแผน ความหมายก็คือไม่ได้เป็นนางเอกแบบที่ขาว สวย รวยเสน่ห์ โดยออกจะเป็นนางเอกที่แก่นๆ ชอบทดลอง ไม่ได้เป็นคนมีชาติตระกูลสูงส่ง แถมยังโดนขายมาด้วย ถูกส่งเข้ามาทำงานในระดับต่ำสุด ถึงแม้ว่าเราจะรู้แล้วว่าเมาเมาจริงๆแล้วเป็นลูกเต้าเหล่าใคร พ่อของเมาเมาก็คือรากันเป็นถึงเสนาธิการกองทัพ เป็นขุนนางระดับที่สูงมาก พ่อเฒ่าหลัวเหมินก็เป็นอดีตหมอหลวง ซึ่งถ้าจะพูดจริงๆแล้ว จะบอกว่าเมาเมาไม่ได้เป็นคนมีชาติตระกูลสูงก็อาจจะไม่ถูกนัก แต่ เมาเมาเองไม่ได้วางตัวให้ตัวเองมีชาติตระกูลที่สูงส่งเมาเมาทำตัวเหมือนคนธรรมดาทั่วไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแต่ด้วยความที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมช่างสังเกตมีความรู้ทางการแพทย์ที่ลึกซึ้งมีบุคลิกตรงไปตรงมาจนบางครั้งความตรงไปตรงมานี่แหละมันน่ารักและก็ดูตลกด้วยซ้ำซึ่งในช่วงแรกเมาเมาจะถูกวางให้เป็นลูกเป็ดขี้เหร่หน้ามีกระหน้าอกก็แบนแต่เมื่อแต่งหน้าก็จะเป็นคนสวยทีเดียวพอต่อมาคือการผสมผสานการสืบสวนและความรู้ทางการแพทย์ในส่วนนี้เลยก็เป็นจุดเด่นของหมอยาโคมแดงที่ต้องหยิบเอามานำเสนอให้น่าสนใจมากๆซึ่งเรื่องหมอยาโคมแดงไม่ใช่เรื่องราวการสืบสวนทั่วๆไปแล้วก็ไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมซะเป็นส่วนใหญ่แต่เป็นการสืบสวนที่อาศัยความรู้ทางการแพทย์โบราณและเน้นการใช้สมุนไพรซึ่งเป็นมุมมองที่แปลกใหม่และน่าสนใจเราก็จะเพลิดเพลินกับความเฉพาะทางทางด้านการแพทย์โบราณโดยในเรื่องก็จะเดินเรื่องให้ความรู้สึกเราเหมือนเราย้อนกลับไปในอดีตและได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์แบบโบราณซึ่งเน้นในการใช้สมุนไพรธรรมชาติทำให้มันตื่นตาตื่นใจเพราะถ้าเป็นยุคนี้สมัยนี้มันมียาพร้อมสรรพไปหมดแล้วความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครนี่ก็น่าสนใจความสัมพันธ์ระหว่างเมาเมาแล้วก็จินชิเป็นเสน่ห์สำคัญของเรื่องซึ่งค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆแต่มีความลึกซึ้งไม่ใช่ความรักแบบฉาบฉวยเจอกันก็ชอบกันเลยเจอกันก็ตกลงปรงใจเมาเมากับจินชิจะไม่ใช่อย่างนั้นบรรยากาศและฉากที่มีเอกลักษณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในเรื่องนี้ด้วยเรื่องราวที่เกิดในวังหลวงในช่วงที่เป็นราชวงศ์จีนโบราณแนวย้อนยุคที่เราเรียกกันว่าแนวพีเรียดทำให้มีบรรยากาศที่เฉพาะตัวความงดงามของสิ่งปลูกสร้างเครื่องแต่งตัววัฒนธรรมต่างๆซึ่งสี่ข้อเมื่อกี้นี่แหละจะเป็นกุญแจสำคัญในการดัดแปลงให้กลายเป็น Live action ได้สำเร็จถ้าเก็บสี่อย่างนี้ไว้ครบถ้วนแล้ว Live action ของหมอยาโคมแดงจะเป็น Live action จากอนิเมะที่ไม่แพ้เรื่องไหนเลยทีนี้อย่างที่พูดไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าจุดเด่นของเรื่องนี้ก็อยู่ที่ตัวเอกนั่นก็คือเมาเมาแล้วก็จินชิเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าจะต้องเลือกนักแสดงเราจะหยิบใครเอามาแสดงเป็นเมาเมาแล้วก็จินชิได้บ้างบุคลิกอย่างเมาเมาต้องหานักแสดงที่สามารถแสดงความเฉลียวฉลาดช่างสังเกตตรงไปตรงมามีความมั่นใจในตัวเองแต่ก็มีความเย็นชาไม่สนใจได้ด้วยพูดถึงคนที่มีบุคลิกแบบนี้ผมนึกถึงฮามาเบะมินามิซึ่งผลงานก็คือเคยแสดงเป็นจาบามิยูเมโกะจากโคตรเซียนโรงเรียนพนันซึ่งตัวจาบามิยูเมโกะเป็นคนที่ชื่นชอบการพนันเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าติดการพนันเข้าเส้นแต่ไออาการติดการพนันเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากได้เงินแต่เป็นความสนุกเป็นความตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้พนันที่ได้เดิมพันโดยในบุคลิกจาบามิยูเมโกะจะเป็นคนที่นิ่งเยือกเย็นแต่เป็นคนที่ฉลาดเฉลียวเวลาที่พนันกับใครก็ตามไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะโกงจะหาวิธีเอาเปรียบเธอยังไงเธอก็จะสามารถรู้ทันแล้วพลิกกลับมาชนะได้แสดงให้เห็นว่าเป็นตัวละครที่ฉลาดและที่สำคัญก็คือตัวจาบามิยูเมโกะเนี่ยมีความโรคจิตอ่อนๆด้วยหลายครั้งก็ต้องมีการยิ้มแบบโรคจิตหรือว่าหัวเราะแบบโรคจิตด้วยเหมือนกันซึ่งผมคิดว่า ถ้าใช้การแสดงใช้ทักษะเดียวกับที่เล่นเป็นจาบามิยูเมโกะแล้วเอามาใส่ตัวเมาเมามันไม่ได้ต่างกันเลยและที่สำคัญก็คือตัวของนักแสดงฮามาเบะมินามิเธอเข้ากับการไว้ผมหน้าม้ามากซึ่งก็เป็นทรงเดียวกับเมาเมาเลยเป๊ะๆเพราะฉะนั้นผมขอเสนอชื่อของมินามิจังไปได้นางเอกไปแล้วคนนึงเพราะฉะนั้นมาดูนางเอกอีกคนนึงบ้างว่าจะเป็นใครกันดีนางเอกที่ว่าก็ไม่ใช่ใครท่านจินชินั่นแหละทีนี้ในเรื่องราวของท่านจินชิเนี่ยถ้าจะให้นึกผู้ชายที่ตัวสูงแล้วก็หน้าสวยจริงๆเนี่ยผมบอกตรงๆว่าผมยังนึกถึงนักแสดงญี่ปุ่นไม่ออกจริงๆว่าจะเป็นใครสิ่งที่ผมนึกขึ้นได้เลยก็คือนักแสดงจีนเพราะว่าถึงผมจะไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่เรื่องของพระเอกแต่ก็พอรู้มาอยู่บ้างว่าซีรีส์จีนเนี่ยพระเอกก็หน้าสวยจนตกคุณผู้หญิงให้ดูจนไม่ละสายตาได้เลยเพราะฉะนั้นในส่วนของนักแสดงชายอยากจะให้คุณผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยส่งชื่อมาหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมไม่สันทัดเลยแต่ว่าการที่จะข้ามไปเลยมันก็ดูจากอะไรสักหน่อยผมก็เลยลอง search ดูหาพระเอกจีนหน้าสวยก็ไปเจอบทความของ Max Mono ขึ้นมาโดยบทความนี้เป็นการรวมสิบพระเอกหน้าสวยซึ่งเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาคนสองคนก็แล้วกันคนแรกที่ผมจะพูดถึงคือคนนี้จากซีรีส์จีนชื่อว่าทาสปีศาจ The Blue Whisper โดยมีชื่อว่าเหรินเจียหลุนเงือกหนุ่มผู้มีโฉมงดงามจะสังเกตว่าอยู่ในชุดของจีนโบราณพอดีเลยแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่ไปกับบทของจินชิได้เลยลองมาดูกันอีกสักคนหนึ่งว่าจะเป็นใครกันได้บ้างเพราะว่าคนนี้ก็เจ๋งฮะกงจวินจากในรูปเนี่ยเล่นเป็นท่านอ๋องผู้แสนเย็นชาจากซีรีส์จีนมีชื่อว่าเกมรักทะลุมิติก็อยู่ในชุดย้อนยุคเช่นเดียวกันแล้วก็รูปร่างดีหน้าตาเป็นท่านจินชิได้เลยแทบอยากจะเห็นตอนฉากที่เต้นรำด้วยนะถ้าจะมีได้ก็จะดีมากขออีกสักคนแล้วกันอูซีเจ๋อมือปราบแห่งศาลไคเฟิงผู้เป็นที่รู้จักในนามแมวหลวงจันเจ้าอุ้ยเปาวุ้นจิ้นเหรอเนี่ยซีรีส์จีนเรื่องนี้มีชื่อว่าองครักษ์หัวใจน้ำแข็ง Heart of Loyalty ซึ่งองครักษ์จันก็ต้องมาในชุดสีแดงอยู่แล้วจากในรูปก็จะเป็นชุดย้อนยุคแต่ออกเป็นชุดนักรบนิดหนึ่งเพราะว่าองครักษ์จันก็จะเป็นไซบูเป็นนักรบถ้าเป็นในจินชิที่เราเห็นในเมะปัจจุบันนี้ยังไม่มีตอนไหนที่เป็นชุดอื่นเลยก็จะเป็นชุดขันทีแล้วก็เป็นชุดพิธีการตอนที่เข้าไปทำพิธีการแล้วเมาเมาเข้าไปช่วยจากการที่พิธีการจะถล่มใส่ท่านจินชินั่นแหละอ่ะนี่ก็เป็นสามคนที่ผมว่าน่าสนใจในการเป็นท่านจินชิแล้วก็อย่างที่บอกคุณสุภาพสตรีหรือว่าใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีนักแสดงคนไหนที่น่าสนใจทั้งชายและหญิงช่วยส่งมาให้ผมดูด้วยผมจะไป search ดูว่านักแสดงที่ว่าจะเหมาะสมแค่ไหนได้เมาเมากับจินชิไปแล้วต่อไปเป็นส่วนประกอบที่เป็น setting ต่างๆเช่นฉากของวังหลวงควรจะได้รับการออกแบบให้มีความอลังการแต่ก็แฝงไปด้วยความลึกลับแสดงให้เห็นถึงความลับอันดำมืดของราชวงศ์ความเป็นมาที่ลึกลับของจินชิของอดีตจักรพรรดิหรือของจักรพรรดินีซึ่งเรื่องของวังหลวงไม่ใช่เรื่องใหญ่อยู่แล้วเพราะว่ามีการถ่ายทำซีรีส์จีนเยอะแยะมากมายแล้วก็สิ่งที่อยากเห็น มากๆอย่างหนึ่งเลยก็คือห้องทำยาของเมาเมาถ้าเป็นช่วงที่เมาเมายึดห้องเก็บของเอาไปเป็นห้องทำยาในห้องก็จะต้องเต็มไปด้วยขวดยาสมุนไพรเครื่องบดยาโบราณอาจจะเพิ่มเติม prop ด้วยหนังสือความรู้ต่างๆให้ความรู้สึกแบบว่าที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเมาเมาเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่เมาเมาเข้ามาแล้วก็จะจินตนาการมีความสุขกับที่นี่ซึ่งตรงนี้ผมว่าถ้าทำดีๆจะได้อารมณ์แบบตอนที่ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนช่วงที่เข้าไปดูห้องปลูกสมุนไพรได้เลยส่วนเรื่องชุดเครื่องแต่งกายที่สะท้อนถึงยุคสมัยแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ของตัวละครทุกคนขุนนางระดับสูงที่สวมชุดหรูหรามีเอกลักษณ์อย่างเช่นจักรพรรดิพระพันปีหรือว่าจะเป็นในส่วนของพระสนมระดับสูงเราก็จะได้ดูชุดสวยๆซึ่งซีรีส์จีนทำเอาไว้ดีมากๆซึ่งในส่วนของ prop ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เป็นวังหลังห้องยาหรือว่าจะเป็นชุดที่ตัวละครจะใส่ส่วนเหล่านี้ไม่ได้มีความน่าเป็นห่วงอะไรเลยเพราะว่าทำได้ไม่ยากแต่ส่วนที่จะพูดต่อไปนี้เป็นส่วนที่ทำยากที่สุดในการทำ Live action นั่นก็คือเทคนิคการเล่าเรื่องและการดัดแปลงเนื้อหาเพราะว่าหลายครั้งในการเอามังงะเอานิยายหรือว่าเอาอนิเมะมาทำเป็นเวอร์ชัน Live action เวอร์ชันคนแสดงก็มักจะเจอกับปัญหาการเล่าเรื่องว่าเป็นการพยายามเล่าเรื่องให้เหมือนกับต้นฉบับมากจนเกินไปซึ่งในบางทีเวลาที่เราอ่านมังงะหรือว่าดูในเมะมันก็สมเหตุสมผลแต่พอมาอยู่ในเวอร์ชั่นคนแสดงปรากฏว่าการเดินเรื่องแบบเดียวกันเป๊ะๆมันใช้ไม่ได้เลยอย่างเช่นการแสดงกระบวนการคิดของเมาเมาเวลาที่เมาเมาจะมีการเฉลยปริศนาอะไรสักอย่างอาจจะต้องใช้การเล่าเรื่องแบบเรื่องเชอร์ล็อกโฮมคือเป็นการบรรยายของเมาเมาประกอบของ flashback ย้อนกลับไปว่าสิ่งที่เมาเมาพูดเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เป็นภาพแสดงเหตุการณ์นั้นโดยแสดงให้เห็นเลยว่าสิ่งที่เมาเมาอธิบายมันไปตรงกับเหตุการณ์นั้นยังไงบ้างตัวละครในเหตุการณ์นั้นทำอะไรซึ่งตอนเราดูอนิเมะก็ต้องบอกว่าปริศนาแต่ละครั้งใช้การคลี่คลายการไขคดีที่รวดเร็วมากจนบางทีดูไม่ทันต้องกลับมาดูรอบสองเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้ถ้าแสดงการไขปริศนาให้ชัดเจนให้เคลียร์ได้ดีกว่านี้ก็จะทำให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้นและอีกส่วนหนึ่งเลยที่ผมอยากจะเห็นเลยก็คือว่ากระบวนการออกฤทธิ์ของยาและก็ยาพิษซึ่งการแสดงการออกฤทธิ์ของยาพิษจะให้แค่เอาใส่ปากแล้วก็เกิดอาการทุรนทุรายมันก็ออกจะธรรมดาไปนิดนึงอาจจะเพิ่ม ซี จี เข้าไปตรงที่ว่าเป็นการฉายให้เห็นข้างในร่างกายว่าเมื่อพิษออกฤทธิ์แล้วมันวิ่งไปในร่างกายเราได้ยังไงวิ่งไปตามเส้นเลือดวิ่งไปออกฤทธิ์วิ่งไปถึงระบบประสาทแล้วหายใจไม่ออกหมดสติไปอะไรแบบนี้ซึ่งในส่วนนี้น่าจะทำให้การเล่าเรื่องสนุกขึ้นไปอีกได้และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเหมือนกันก็คือการจัดลำดับเนื้อหาการตัดและการเพิ่มเติมเนื้อหาเพราะเราจะสังเกตเห็นเลยว่าในเวอร์ชั่นอนิเมะก็มีการสลับลำดับเนื้อหาไม่ได้เอาจากมังงะมาใช้เป๊ะๆมีทั้งการสลับมีทั้งการตัดมีทั้งการเพิ่มเพราะฉะนั้นแล้วถึงจะเป็นเรื่องหมอยาเรื่องเดียวกันแต่การเล่าเรื่องในแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกันด้วยซึ่งถ้าทั้งหมดที่พูดมาเอามาประกอบกันแล้วเนี่ยองค์ประกอบทุกอย่างมันก็ลงตัวสิ่งที่ผมคาดหวังที่จะเห็นในเวอร์ชัน Live Action อย่างแรกเลยคือฉากที่เมาเมากับจินชิเจอกันครั้งแรกเอาตั้งแต่ตอนเดินสวนกันเลยที่เป็นเมาเมากับจินชิเดินสวนกันแล้วจินชิก็เหลียวหลังกลับไปมองเมาเมาไปจนถึงที่จินชิหาตัวเมาเมาด้วย มุกที่เขียนว่าให้คนที่มีกระอยู่ต่อแล้วชูขึ้นมาแต่ปากก็บอกว่าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วให้กลับมาได้ผมอยากเห็นหน้าจินชิตอนที่เข้ามาหาเมาเมาว่าหน้าจินชิเวอร์ชั่นคนแสดงจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็อยากเห็นฉากตอนที่จินชิเอามือแตะไหล่เมาเมาเสร็จแล้วเมาเมาก็ปัดมือของจินชิออกแล้วก็ปัดไหล่ตัวเองด้วยฉากนี้น่าจะดูไปยิ้มไปเลยแหละส่วนฉากที่สองที่อยากจะเห็นเลยเป็นฉากบู๊บู๊หน่อยก็คือฉากที่เมาเมาช่วยชีวิตของจินชิเอาไว้ในตอนที่จินชิเข้าไปทำพิธีในอาคารแล้วก็เมาเมาพยายามที่จะเข้าไปในสถานที่ทำพิธีนั้นแต่ว่าก็ทหารบล็อกเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้เข้าไปตรงนี้อยากจะเห็นฉากตอนที่อาคารทำพิธีกำลังจะถล่มแล้วก็เมาเมากระโดดมาช่วยจินชิเอาไว้แล้วเมาเมาก็สลบไปจินชิก็อุ้มเมาเมาเดินลงมาแล้วก็เดินไปตามทางผมว่าฉากนี้เนี่ยเป็น live action นี่จินชิน่าจะเข้มทีเดียวฉากที่สามที่อยากเห็นฉากน้ำผึ้งฉากที่เมาเมาเพิ่งจะไขปริศนาเรื่องของน้ำผึ้งเสร็จแล้วก็เอาผิดนางกำนันของพระสนมอาตัวไปได้เสร็จแล้วจินชิเนี่ยก็มีการเอานิ้วจุ่มเข้าไปในไหน้ำผึ้งแล้วก็จะให้เมาเมาดูดน้ำผึ้งจากนิ้วซึ่งหน้าตาของจินชิดูฟินมากแต่เมาเมาดูแยงแยงแล้วก็กำลังลังเลว่าจะเตะเป้าของท่านจินชิเลยดีไหมเนี่ยแต่ก็กลับคิดว่าเตะไปก็คงไม่เจออะไรเพราะว่าตัดทิ้งไปแล้วฉากนี้อยากเห็นมากๆฉากที่สี่ที่อยากเห็นเลยแล้วก็คนทั่วทั้งโลกอยากเห็นแน่นอนนั่นก็คือฉากจับกบซึ่งฉากนี้อย่าว่าแต่ live action ฉากนี้คนรอตั้งแต่เมะแล้วคนที่ไปอ่านมังงะมาแล้วก็รู้ว่าจะมีฉากนี้เนี่ยก็รอว่าอนิเมะเมื่อไหร่จะมาสักทีรอแต่ฉากนี้รอตั้งแต่ซีซั่นแรกซึ่งถ้ามาเป็น live action แล้วก็ฉากจับกบเขาจะทำถึงขนาดไหนผมก็อยากจะรู้เห็นไหมว่าหมอยาโคมแดงของเราเนี่ยน่าเอามาทำ live action แค่ไหนจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกินไปหรือว่าเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะมันเป็นไปได้แล้วมีความเป็นไปได้สูงมากทีเดียวเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีพลังมันเป็นเหมือนละครหรือว่าหนังจีนปกติเลยแต่แค่ว่าอาจจะต้องเติมจินตนาการเข้าไปนิดนึงในเรื่องของการแสดงออกเพราะว่าตัวของเมาเมาก็จะแสดงตัวเองเนี่ยมีอารมณ์เหมือนแมวในหลายๆครั้งแล้วก็จินชิจะต้องแสดงความทะเล้นที่ทำกับเมาเมาด้วยซึ่งผมก็หวังว่าไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดมันจะเป็นจริงในเร็วๆวันนี้แล้วผมจะคอยดูมาคอยดูด้วยกันกับผมสำหรับคลิปนี้แยกย้าย